ช่างวาบอกว่า มีชายขาลีบคนนึงได้เปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะ เขาไลฟ์สดแล้วก็เปิดเพลง แล้วก็พูดแทรกเหมือนเป็นดีเจ เขา ไลฟ์สดเหมือนดีเจเลย ช่างวาบอก อืม อย่างน้อยก็เป็นการมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะ
เครื่องซักผ้ามันตันเหรอ
ทำไมอะลูก
เหมือนน้ำมันไม่ออกจากเครื่อง
ตันอีกแล้วแหละหนูคงคาบอะไรเข้าไปในท่อระบายน้ำอีก
คือต้องถอดท่อมันเหรอ
ต้องถอดท่อเหมือนเดิม
โอเค
ถอดท่อเลย แล้วเราเอามันมีน้ำอะเลื่อนออกมาได้ไหมล่ะ มันน้ำเต็มอะ อย่างน้อยก็เกิดความลังเลขึ้นได้นะว่า สิ่งที่เขาทำมันถูกหรือมันผิดมันเสียหายกับชีวิตเขาไหม ใช่ไหมคะทุกคน อย่างน้อยตอนนี้เขาก็มีความลังเล มีความไม่มั่นใจ มีความคิดที่ว่า สิ่งที่เขาทำมันทำให้ชีวิตเขาเสียหายแหละ ไม่งั้นเขาก็คง ทำพฤติกรรมแบบเดิมซ้ำๆ แล้วก็หนักขึ้นหนักขึ้น คุณเจ้าคุณสวัสดีค่ะ พี่โสพีสวัสดีค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว พี่กนกกรเย้ สวัสดีค่ะ บ้านหนูยังไม่เสร็จอ่ะ <laughs> พูดมาน้ำตาจีไหล <laughs> เออ คนอื่นเอาตังค์หนูไปทำคดีหมดเลย คนอื่นเอาเงินน้องไปหมดเลย นายจะต้องไปจ้างทนายไปจ้างทำโน่นทำนี่อีก ขอบคุณค่ะพี่ประไพ เห็นหน้าพี่แล้วน้ำตาจีไหล <laughs> ค่ะ โทรศัพท์แค่ร้อนค่ะพี่สมชาน กอดกอดนะที่น้องทำบ้านได้แล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จไม่เป็นไรน้องกระดึบกระดึบทำทีละหน่อยค่ะ นี่ นี่ หาใหม่ค่ะพี่ จากที่เมื่อก่อนนะ คิดว่าจะทำอะไรแบบ ลงทีเป็นก้อนๆเป็นแสนๆนะ จะทำประตูพร้อมกัน จะทำฝ้ากับพื้นพร้อมกันแบบลงทีเป็นแสนนะ ตอนนี้น้องต้องค่อยๆขยับทีละหมื่น เก็บตังค์ออมได้ทีละหมื่น แล้วก็มาซื้อ อันนี้หนูซื้อประตูไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะ แล้วค่อยมาให้ช่างวาทำ แอบมาส่องดูน้ำตาจีไหลเสียงเครือแล้ว <laughs> หนูไม่ย่อท้อหรอกค่อยๆทำค่ะ จะรีบทำค่อยๆทำจะรีบก็ว่าใช่นะค่อยๆทำเดี๋ยวถ้าเกิดปีหน้าไอ้ดิ้งสอบ ได้แถวมอเกษตรแถวสกลนี่ก็จะมาอยู่ที่นี่ค่ะหนูจะมาอยู่นี่สบายใจกว่า ที่สำคัญนะกับข้าวเยอะแถวเนี้ยเนาะช่องวามันมีร้านขายกับข้าวเยอะอันนี้แหละชอบ <laughs> ซื้อแกงถุงสี่สิบบาทกินอิ่มแล้วก็นอนที่บ้านเรามันไม่มีนะวะ
กินทีก็เต่างอย
อืมจะกินข้าวทีก็ต่องอแล้วไปซื้อกับข้าวไปซื้ออาหารสดอะไรมาไว้ก็ มันไม่ได้ทำมันก็เน่า สวัสดีแม่ปานะคะสวัสดีทุกๆคน ดีใจที่พี่สาวมา <laughs> น้ำตาคลอเบ้าเลย มีคนแย่งเงินน้องไปหลายที่เลยเย้พี่ปูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เตรียมเงินไว้นะว่าจะทำให้มันราบรื่นละค่ะก็มีคนแย่งเงินไปตรงโน้นไปตรงนี้ ก็แบ่งไปไม่เป็นไร ถือซะว่าจ่ายค่าผ่านทางชีวิตนะ ถ้าไม่เจออุปสรรคก็คงไม่รู้วิธีแก้ปัญหาไม่เป็นไรหรอก หาใหม่ ค่ะยายหนอมขอบคุณค่ะกอดกอด พี่ไพรัตน์ พี่บีขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะที่รักแม่สานะ ปีนี้ไม่มีตังค์ซื้อทุเรียนกินเลยได้กินทุเรียนฟรี <laughs> ขอบคุณน้องแซนขอบคุณ แม่นีด้วยนะคะแม่นียายนีคนที่สอนให้แม่สาปลูกทุเรียนนะแต่ว่าพอปลูกไม่ได้แล้วอ่ะไม่เป็นไร ส่งมาให้กินเลย ค่ะพี่พัดสวัสดีค่ะยังเสียงเพราะเหมือนเดิมขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย เอาช่างวาทำไมทำกับเท่อย่างนั้นล่ะเท่เข้าไปได้เหรอ เท่เข้าไม่ได้ โหช่างวาเอาตัวรอดแต่เพียงผู้เดียวอย่าลืมเปิดหน้าต่างนะหายใจไม่ออกตาย <laughs>
มันออกมาไหมเอาเนาะ
พี่อ้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะยายหนอม เดี๋ยวหนูจะลองถอดเคสดูนะว่ามันจะร้อนไหมนะ มันก็ร้อนอยู่เครื่องนี้มันร้อนไวอะค่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ยร้อนจริงๆร้อนจีเลย ร้อนมากเลยน่าไปจุ่มน้ำ ค่ะพี่เกสรขอบคุณค่ะ ยังไงยังแม่สาก็ยังมีโอกาสกว่าคนอื่นอีกนะ ยังมีคนที่เขาไม่มีโอกาสเท่าแม่สาอีกตั้งเยอะนะ พี่สิริรัตน์พี่สุนันท์สวัสดีค่ะ เราคิดอย่างนี้แล้วก็หาต่อไป
ผ่าแล้วก็อยู่ตรง
ขอบคุณค่ะพี่นิตยา บ้านหลังนี้เหมือนบ้านเราเลยนะ แม่พรพิษสวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะพี่นิตยา บ้านหลังนี้เหมือนบ้านเราเลย เหมือนบ้านพวกเราทุกคนเลยนะ ตั้งแต่มาทำตั้งแต่อะไรอะไรด้วยกันนะ เริ่มต้นด้วยกันทุกอย่างเลย พี่หญิงแนน พี่โจบาเซียนะ ตอนนู้นนะพี่โจบาเซียช่วยน้องซื้อเสาด้วยนะ ค่าหล่อเสา
ต้องทำงานก็รู้
พี่หญิงแนนจ่ายตังค่าศาลตายายไว้เรียบร้อยนะคะ <laughs> ดูบ้านข่อยเอง พี่ศิริรัตน์ใช่แล้วบ้านพวกเราทุกคนเลย บ้านหลังนี้อบอุ่นมากนะ ผ่านอุปสรรคอะไรมาก็ไม่รู้ ก็ยังจะทำอีกนะดำ ฆ่าไม่ตายนี่แหละที่มันน่าหมั่นไส้มาก พี่วิภดาใช่ไหม ที่โดนทุบอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะฆ่าไม่ตายนี่แหละ
เดี๋ยว
พี่จูน พี่สมใจกอดกอดค่ะ พี่พี่น้องพิมพ์ไม่ทันอะทักทักแบบพิมพ์ไม่ทัน เมนูมิมสวัสดีค่ะ
ไปไปดู
อันนี้ติดง่ายใช่ไหมช่างหวะ
ง่าย
ฮะ เสร็จยัง เนี่ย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  ตอนเด็กๆชอบมากเลยนะ กระดาษกว้างๆแบบนี้นะ ปูเล่นขายของ <laughs> นั่งได้ไหม?